สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้องอ่าสำหรับ อี พี นี้นะครับมื้อนี้บาวาที่กะอ่าพาพี่น้องมาเบิ่งของดีง้องามอีกแล้วครับพี่น้องเอานางยักษ์ได้วรรณคดีพี่น้องก็บ่ค่อยมักแต่มื้อนี้พามาเบิ่งนางยักษ์แบบ อ่าในคลิปนี้รับรองบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องใส่ใหญ่ๆเลยนะครับตัวนี้ไผหางัวทองใส่อ่าบิ๊กเบิ้มมีมาฝากพี่ฝากน้องเฮานะครับไผมีแม่อยากได้แม่ลูกแดงเข้มๆลูกเรดกันนะครับแม่เท่าใส่ใหญ่ๆเลยพี่น้องแล้วก็ อ่าอีกอันนึงนะครับผมอยากให้พี่น้องติดตามจนจบคลิปครับพี่น้องมีพ่อพันธุ์นะครับสุดรอเลยลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกพี่น้องใส่งานได้แล้วงวดสามปีกว่าได้เห็นได้แน่นะครับพี่น้องในคลิปมือนี้นะครับผมจึงได้ก็ฝากติดตามด้วยครับพี่น้องนะครับ intro คลิปมาโดนแล้วนะครับมือนี้เดี๋ยวเข้าไป พูดจาทักทายกับของขอบพระเจ้าหน่อยครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับมาโนดฟาร์มนะครับกับสวัสดี เอฟ ซี นะครับช่องพี่ลูกข้าวเหนียวแล้วก็ เอฟ ซี มาโนดฟาร์มนะครับผมกาพิกัดนะครับอยู่บ้านสาบัวนะครับตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่งนะครับเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้เพิ่มตรงเบอร์โทรนะครับผม Facebook มาโนดฟาร์มบามันนะครับเป็นภาษาไทยนะครับกาฝากกดติดตามไว้นะครับผมกอัปเดตลงตลอดนะครับผมกามือนี้นะครับก็มีงัวแม่แยกลูกแล้วก็งัวแม่ลูกแล้วก็มีพ่อพันธุ์ไห้น้ำครับงัวแม่ทองก็มีครับผม
ครับผม
ครับ
เอาง่ายๆบิ๊กๆเลยเนาะ
ครับ แม่มีแต่ใส่ใหญ่ๆคือเก่าแล้วครับ
นะครับคอกนี่นี่ บ่ผิดหวังแน่นอนครับมากับมาโนดฟาร์มนะครับผมมาเบิ่งตัวแรกก่อนเลย
ครับ ครับ
นะครับตัวแรกตัวนี้เป็นแม่แยกลูกเนาะ
ตัวนี้เป็นแม่แยกลูกครับผม
ว้าพี่น้องเบิ่งเหลี่ยมโตเบิ่งเม็ดสีนะครับแม่เพิ่งแยกลูกไปนะพี่น้องนะครับเอานี่ครับ
ครับ ครับ
นี่ครับนมก็ยังมีร่องรอยการกินนมก็คือตัวระบบสืบพันธุ์เรียบร้อยเนาะ
ครับ ตรวจระบบสืบพันธุ์เรียบร้อยเป็นสัตว์แล้วหนึ่งรอบครับ
อ่า อ่านะครับผมผู้ใดเอาไปกะ
รอบผสม
ไปจับสัตว์ทับเอาเลยครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับผมตัวนี้กะหาพ่อพันธุ์ที่พี่น้องชอบลูกตัวก้อนมันใส่พอได้ครับ
เอาเอาฟอร์ดครับ สีแดงยังคืงเลยครับ
อ่านะครับผมใส่ออกฟอร์ดพอเก้าก็ได้เด้อครับพี่น้องเพราะว่าลูกออกฟอร์ดเพิ่นแบ่งขายออกไปแล้วเลยเหลือแต่แม่มื้อนี้เอาแม่มาแบ่ง
ครับ ครับ เดี๋ยวมีผลงานให้ชมน้ำขอเบิ่งเพิ่มเติมก็ได้นะครับ
เอามีมีลูกมาตัวแล้วครับตัวนี้
อ่า มีลูกมาตัวแรกครับผม ตัวที่สองสิไป
อ่ามีลูกมาแล้วหนึ่งตัวเขาเป็นลูกตัวไหนครับตัวนี้
นะครับ เป็นลูกของสติงเล่ เอฟ หนึ่ง มีใบครับผม
อ่าตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง ลูกสาวสติงเลสองศูนย์หนึ่งมีลูกมาแล้วหนึ่งตัวลูกเขาเป็นออกฟอร์ดนะครับเจ้าของเพิ่นกับแบ่งออกไปเรียบร้อยก็เลยเหลืออ่าแม่เพิ่นมานะครับเป็นสัตว์รอบนึงนะพี่น้องรอบหน้าพี่น้องจับสัตว์ผสมได้เลยนะครับบอกเปิดได้ครับเปิดไว้ที่
ครับ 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 ครับผม อันนี้เป็นงวดที่บ่ได้มีปัญหาอย่างนะครับที่ว่าเอามาเปิดเพื่ออยากแพ้ออกไปทับเอานะครับผมเปิดไว้สี่หมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
สี่หมื่นเก้าพันต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับ
ส่วนสูงวัดได้ร้อยเท่าไรครับ
ร้อยห้าสิบบวกครับ
ร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้องตัวนี้ลูกสติงเล่สองศูนย์หนึ่งสายสติงเล่ด้วยครับพี่น้องสายสติงเล่สิบทับศูนย์
ครับ ครับ ประกันตำหนิครับผม
สี่หมื่นเก้าพันบาทประกันไม่มีตำหนิตัวระบบสะพานเรียบร้อยนะครับ
ครับ ครับ เผื่อมีคนอยากได้
ไซส์ออกฟอร์ดก็ได้ครับพี่น้อง
แม่นครับ
ผมก็เห็นลูกเพิ่นอยู่พี่น้องออกฟอร์ดใครอยากเห็นลูกก็
ครับ
add ไลน์กันมาเดี๋ยวน้องจริงเพิ่นว่าเดี๋ยวเอาให้เบิ้งนะครับแบ่งขายไปเรียบร้อยนะครับลูก
ครับ ตัวนี้เป็นง้อคอกครับผมลูกเพิ่งก็ขายไปแล้ว
เอานะครับไปสนใจทักมาครับพี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับเอาหรือใครอยากได้งัวทอง
เอาทองไปเลยก็ได้ครับ
นะครับ เอาแม่ทองใส่ใหญ่ๆบิ๊กๆครับพี่น้องแม่นี่วัดส่วนสูงได้ร้อยเท่าไรครับ
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าพี่น้องเบิ้ง
ครับ
แต่ขอขาหลังพัวหางนี่ก็สุดยอดแล้วพี่น้อง สูงร้อยห้าสิบห้านะครับเป็นวัวสาวท้องแรกเนาะ
ครับ แม่นครับ
อ่าลูกสาวพ่อได้ครับตัวนี้
เป็นลูกสาว เค เอฟ หกแปดครับผม
อ่าลูกสาวเจ้ากาเลต เค เอฟ หกแปด พี่น้องเบิ้งอุ้ยใหญ่ยักษ์บิ๊กเบิ่มเลยพี่น้องท้องก็พอได้ครับตอนนี้
ครับ นี่ ทองกับ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้องนะครับสามหนึ่งกับหกแปดคนละพอได้ครับพี่น้องคนละพอนะครับแต่ว่าพี่น้องเห็นซื้อว่าเค
ครับผม ครับผม ใส่กันได้ครับใส่กันได้
เอฟ ก็คือเป็นว่ามาจากแบรนด์ เค เอฟ จากฟาร์มเค
ครับ
เอฟ ครับพี่น้องนะครับเพิ่นก็เลยเอิ้น เค เอฟ นี่แหละพี่น้องมันมี เค เอฟ สี่เก้า เค เอฟ เจ็ดสอง นะครับผม เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับมาอยู่บ้านเฮา
ครับ
เค เอฟ หกแปด นะครับแต่ว่าย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเป็นคนละพอด้วยครับพี่น้อง
ครับ
เอาทองก็พอได้อยู่ครับตอนนี้
เทปสามหนึ่งครับ ได้หกเดือนแล้วครับ
เอาประกันทองให้ที่
หกเดือนครับผม
หกเดือนพี่น้องเบื้องเลี่ยมตนเลี่ยมโตไผหมักใหญ่ยักษ์ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับผมเอา นี่ครับนางผีเสื้อสมุทรพี่น้องก็ว่าบ่ค่อยมักแต่ว่าขันงัวยักษ์ใหญ่นี่มักคักใหญ่ๆแบบนี้จูงพาบ้านนี่ว่ามันแนมกันตั้งแต่ท้ายบ้านจนว่าอ่านะครับสุดฝุ่นละพี่น้องนะครับเปิดไปเท่าไหร่ก็ครับ
ตัวนี้ขอชมตัวจริงนะครับ เปิดได้เจ็ดหมื่นเก้าครับผม
เจ็ดหมื่นเก้า
ต่อรองได้อีกครับ
นะครับ เอา add ไลน์มาเบอร์โทรผมขึ้นให้ด้วยครับพี่น้อง
ครับ
add มาเบิงตัวจริงก่อนก็ได้หรือขับรถมาเบิงมาเห็นตัวจริงตัดสินใจนะครับใหญ่สวยครับตัวนี้
ครับ ครับ งามครับมาเบิ้งตัวจริงเอาครับ
เลี่ยมตัวดี นะครับ อุ้ยพี่น้องเบิงนะครับไปมักงัวใหญ่มักเอาไปทับเอากับแม่นี่ครับพี่น้องเอามักทองประกันเรียบร้อยตรงแม่นี่ครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกไปหาร้อยหกสิบมาเห็นตัวจริงผมบอกเลยว่างามแน่นอนครับพี่น้องที่ผมการันตีให้เลย
อยาก อยากให้เบิ้งตัวจริงครับ
นะครับ ตัวจริงไงครับพี่น้องใหญ่อีหลีนะครับ เอา ตัวนี้บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องคุณภาพกับราคานี่ให้พี่ให้น้องเขาได้สบายใจได้คันออกจากคอกนี่นะครับเพิ่นคัดคุณภาพมาให้เรียบร้อยนะครับผมเอาหรือไผมักแบบลูกน้ำก้นเลยครับพี่น้อง
ครับ ใครอยากได้แม่ลูกครับอันนี้
นะครับ ตามกันมาหลายกระแสเจ้าเลดกันผมก็ชอบครับพี่น้องสายสโมกิ้งกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดได้เห็นแล้วครับพี่น้องลูกเลดกันตัวนี้ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งในดวงใจผมเลยงามอีหลีครับพี่น้องลูกสาวเลดกันพร้อมแม่นะครับผมเลดกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดของชาวินแลนด์เบิงครับไผกำลังสีผสมหรือผู้ใดผสมไปแล้วเบิงผลงานครับพี่น้องแม่เขาด้วยครับเป็นวัวเทานะครับลูกสาวของ
ครับ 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 เอส เค สี่หกหกครับผม
อ่านะครับผมเป็นลูกสาวของ เอส เค
สี่หกหก
สี่สามสาม สี่หก
เอ้ยสี่ยังวะ <laughs> จำไม่ได้
เอส เค สี่สามสามเนาะอ่า
สี่สามสามเหรอสี่สามสาม
เอสเค สี่สามสามนะครับผม
จำผิดครับ
เอส เค สี่สามสามนะครับพี่น้องรายละเอียด
ครับ
อ่าใบ เอฟ หนึ่ง เนาะครับเนาะ
มีใบครับ
อ่าเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับ เอาลูก สี่สามสาม เป็นแม่ของเขาครับพี่น้อง
ครับ
อ่าตัวลูกสาวเนี่ยเป็นลูกสโมกิ้งกัน
ครับสายสโมคิงกัน
อ่านะครับผม อ่าเจ้าเลดกันเนาะอ่าเจ้าเลดกันเป็นสายสโมกิ้งกันครับพี่น้องขออภัยนะครับเลดกันเป็นลูกชายของสโมกิ้งกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดนะครับ
ครับแมนครับ ครับ
นี่ครับของชาวินแลนด์นะพี่น้องนะครับเบิงสีครับ หลายท่านก็ผมก็อยากแนะนำแนวทางกับพี่น้องการบีดงัวบ่จำเป็นต้องหาแม่บอกสีแดงเข้มก็ได้ผมไม่เห็นผลงานของตัวนี้นะครับ แม่เขาเป็นงัวเท่าเลยพี่น้องสามารถบีดออกมาเป็นแดงได้
สวย ครับ แดงเข้มเลย
อันนี้คือแนวทางการพัฒนาเพราะว่าแม่บอกบางคนอาจจะว่าไปหางัวแดงอาจจะราคาสูง
ครับ
นะครับเอางัวเท่าก็ได้ครับพี่น้องบีดออกมาหาพอที่ให้ลูกแดงๆสาย วี แอล นะครับหรือเป็นพวกอ่าเลดกันนะครับอ่าเป็นสาย smoking gun แบบนี้ละพี่น้องนี่นะครับ smoking gun ในสู้เราเย็ดเบื้องกันให้ลูกของเขา แดงเข้มเลยตัวนี้เปิดไปเท่าไรครับคู่นี้บัดนี้ครับพี่น้องมักน้ำ
ครับ คู่ คู่นี่เปิดไว้หกหมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
หกสิบเก้าต่อรองได้ครับลูกสาวเจ้า
ครับ เป็ดกัน
อ่านะครับผมเลดกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดครับผมอุ้ยงามครับพี่น้องเบิ้งลูกสาวเพิ่น
ครับ ครับ แม่เพิ่นใส่ร้อยห้าสิบห้าเด้อครับ
อ่าวัดส่วนสูงเรียบร้อยเนาะ
ครับ
สูงร้อยห้าสิบห้าแม่เขาวัดเรียบร้อยครับพี่น้อง
ครับ
นี่ครับหกหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้นะครับ
เก้าพันบาท ครับ
พี่น้องเบิ้งให้เบิ้งเส้นหลัง
สวย
เบิ้งครับคุณนะ ให้เบิ้งครับพี่น้องนี่คือเอาแต่ลูกก็คุ้มแล้วพี่น้อง
แม่นครับ
นี่ครับสวยๆเลยนะครับ
เอามาลูก
เอา นี่ครับหกสิบเก้าพี่น้องหาแต่ตะกี้นี่อ่าคันให้ผมถามก็คือลักสูงเลยครับพี่น้องนะครับราคานี่ก็ลักเฉียดแสนพุ่นละแต่เมื่อนี้เอามาแบ่งพี่แบ่งน้องเฮาในคุณภาพแน่นๆนะครับคู่นี้แหละครับไปหาแม่ลูกตัดสินใจเลยครับพี่น้องคู่นี้ผมการันตีให้เลยเห็นลูกแล้วเนี่ยผมว่าอ่านะครับซื้อลูกแถมแม่เหรอพี่น้องนะครับซื้อลูกแถมแม่เลยหกสิบเก้า
ครับ แม่เพิ่นก็ขาดแต่ความสมบูรณ์ซื่อๆครับ
เอานะครับฝากไว้ครับพี่น้อง
อ้วนมากอะสวย ครับ
เอาต่อไปนะครับถ่ายคลิปติดพี่น้องไว้ในต้นคลิปเรียบร้อยนะครับนุ่มรอครับพี่น้องสุดรอเลยเบิ้งแต่หน้าเขาครับพี่น้องใครเคยเห็น ซี วาย ศูนย์เก้าหก ในงานประกวดนี่แหละครับลูกชายเจ้า
ครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหก อายุสามปี
แม่สามปีกว่าแล้วครับ
สามปีกว่าครับพี่น้อง นี่ครับสูงร้อยเท่าไรครับ
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ร้อยห้าสิบห้าพี่น้อง ไงว่าแม่นสร้างน้อยพี่น้องเบิ้งพูดนะ อู้ หนาลึกหนอกดีพี่น้องเบิ้งเหลี่ยมซะก่อนเอาจับผ้านิ่งๆให้เบิ้งเลยพี่น้อง
งามครับ
นะครับอายุสามปีกว่าเป็นงานไปครับผม
อ่าเป็นงานเหรอครับ ผสมเป็นครับ
เป็นงานเลยเด้อครับพี่น้องนะครับผม
แต่ว่าเน้นเน้นรับจ้างนะครับตัวนี้
นี่ครับผม ผ่านงานรับจ้างมาแล้ว
แม่นครับเน้นรับจ้าง
ก็ถือว่า อ่านิสัยดีครับอันนี้ผมการันตีให้เรื่องนิสัยเลยเพราะว่าน้องเจ๋งจูงออกมาจับบายได้
ครับ ครับ
นะครับผม บอกกันรู้เรื่องคุณละพี่น้อง <laughs> นะครับบอกให้ยืนจัดทานะครับเอาเป็นไม่พร้อมครับแล้วก็นิสัยดี
ครับ
ไผหาพอพันคุ้มฝูงรีบตัดสินใจครับพี่น้องลอกกันมาโดนผู้ว่าท่านอ่าบ่ต้องยืยย้อนผมเห็นโตแล้วผมผ่านในเรื่องของเหลี่ยมโตเส้นหลังความรอของเขาครับพี่น้องได้เลย ฟังราคาเปิดนะครับน้องเจ๋ง
ผ่าไผ่มักน้ำเปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
เจ็ดสิบเก้าต่อรองได้ด้วยครับพี่น้องลูกชาย
ครับ
ซี วาย ศูนย์เก้าหก อายุสามปีกว่าสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวก
ครับ
ผสมเป็นแล้วนะครับเป็นงานแล้วหากินได้สบาย
ครับ ครับ
นะครับผมมีงัวเป็นฝูงหรือเอาไว้แก้ผสมติดยากครับพี่น้องนะครับเอิญหมอผสมเขาก็เสียเงินหลายอันนี้พันธุกรรมดีๆ
ครับ
ตัวนี้เป็นลูกผสมนะครับเนาะ
แม่นครับ
บ่แม่นเลือดลอยแล้วพี่น้องเป็นลูกผสมนะครับโทรมาผมขึ้นให้เรียบร้อยเบอร์โทรนะครับมาชมตัวจริงได้บ้านใดก็ครับ
บ้านสะบัวครับ ตำบลกำมะลาไสยอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หรือว่าสิจับ จี พี เอส มาครับ มาโนดฟาร์มนะครับ ฮอดเลย
ครับผมเอานะครับเบอร์โทร
ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง โทรมาสอบถามได้ตลอดครับ
ครับผมเอามักสุดรอครับพี่น้องลูกซีไว้ศูนย์เก้าหก
ครับ
นี่แหละครับแดงเข้มโบดจัดเส้นหลังตรงเปี้ยครับพี่น้องเลี่ยมตัวดีลำใหญ่ลำยาว
เชื่องครับ
เอานะครับเจ็ดหมื่นก็อีกเก้าพันบาทเนาะต่อรองได้
ครับต่อรองได้ครับ แม่นครับ
นะครับลูกมักลูกหกแปดทอง เค เอฟ อ่าสามหนึ่งนะครับเปิดไว้ที่
สามหนึ่ง ครับ อ่าเจ็ดหมื่นเก้าครับ
เจ็ดหมื่นเก้าครับพี่น้องนะครับผม
ตัวนี้อยากให้มาเบิ่งตัวจริงครับ
อุ้ยพี่น้องเบิ้งนะครับหรืออยากเอาไปทับเอากับตรงแม่นี่ครับพี่น้องลูก
แม่นครับ
อ่าสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะครับแยกลูกไปเรียกว่าลูกเป็นออกฟอร์ดครับผม
แม่นครับ ถ้าทับติดอันถ้าทับติดเดี๋ยวให้กำไรครับ
สวยๆแบบนี้เลย อ่านะครับ
ถ้าถ้าติดทองเราถ้าอยากขายขึ้นเดี๋ยวให้กำไรครับ
เอานะครับผมเป็นตัวระบบสืบพันธุ์เรียบร้อยด้วยครับพี่น้องนะครับแบ่งลูกไปค่ะใครอยากได้แม่ก็มาเอาแต่ว่าลูกคนมาอยู่ไปแล้วนะครับแบ่งไปเรียบร้อยหรือมักนี่ครับพี่น้องลูกสาวเจ้าออกฟอร์ดครับพี่น้องลูกสาวออกฟอร์ด
ครับ ครับ ลูกสาวไอ้ไอ้เล็ดไอ้เล็ดกันครับ
อ๋อลูกสาวเลดกันขออภัยพี่น้องลูกสาวเลดกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ด
ครับ ครับ
ของชาวินแลนด์ครับพี่น้องกับแม่งวดเท่าเป็นลูก เอส เค
สี่สามสาม
สี่สามสาม นะครับเอาคู่นี้เปิดไว้ที่
หกหมื่นเก้าครับ
หกสิบเก้าครับพี่น้องเบิ้ง เอานะครับใครสนใจทักมาเลย ยังได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องสำหรับ อี พี นี้ที่มาโนดฟาร์ม
ครับ
นะครับผมงัวดีงัวงามคุณภาพจากช่องลูกข้าวเหนียวอีสานเฮามีให้ชมทุก อี พี ครับพี่น้องนะครับผมมักแม่ลูกหรือมักงัวทองมักพ่อพันธุ์คลิปนี้มีให้เลือกครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไปครับพี่น้องทางช่องลูกข้าวเหนียวอีสานเฮานะครับมีให้ชมทุก อี พี นะครับผม อี พี นี้ก็จากลาพี่น้องมาที่นี้แล้วครับผมสวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ